สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็ จะมา พบปะนักเรียน อีกครั้งหนึ่ง ในรอบสัปดาห์เนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ จะมาสอน อวิชาสุขศึกษา ของระดับชั้นป .หนึ่ง ครับ เด็กๆป .หนึ่ง จำได้ไหมครับว่าเราต้องเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะ เนื้อหาเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ สั้นนิดเดียวครับ คือครูจะพูด เกี่ยวกับจุดเด่นจุดด้อยและความภาคภูมิใจในตัวเองสำหรับพวกเราเฉยๆครับ สำหรับจุดเด่นนั้นมีความหมายว่า จุดเด่นก็คือ เรียกว่าอะไรแปลไทยเป็นไทยครับ ได้ว่า จุดเด่นคือคุณสมบัติ ความสามารถหรือลักษณะเฉพาะตัวที่แสดงออกแล้วทำให้ผู้อื่นนั้นชื่นชมในตัวเรานั่นคือความหมายของว่าจุดเด่น แล้วทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า จุดเด่นคือลักษณะที่แสดงออกเฉพาะตัว ทีนี้นักเรียนก็มาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การสร้างจุดเด่นให้กับตัวเราเองว่า นักเรียนนั้น จะมีการสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองได้อย่างไร เด็กๆฟังไว้นะครับ ก็จะมีวิธีการสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองอยู่สามข้อนะครับข้อที่หนึ่งสำรวจตัวเองว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรและทำอะไรดีที่สุดนั่นแหละครับคือจุดเด่นของเราชอบอะไร ถนัดอะไรและก็ทำอะไรได้ดีที่สุดถ้าเราทำอะไรดีที่สุดนั่นแหละครับคือจุดเด่นของเรา อ่าข้อที่สอง เมื่อเราค้นพบจุดเด่นแล้ว เราก็พยายามสร้างความมั่นใจ นะ เราพยายามสร้างความ มั่นใจให้กับตัวเราว่าเออ เราจะทำจุดเด่นเหล่านั้นให้ ดีที่สุดนะครับข้อแรกคือสำรวจก่อน ข้อสองนี่คือเมื่อค้นพบแล้วก็ พยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเรา ส่วนข้อที่สามครับเนี่ยข้อที่สามที่คุณวงกลมนี่ครับข้อที่สามคือ ไม่ท้อแท้เมื่อผิดหวัง อ่า บางคนนี่คือ ถ้าผิดหวังแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยอะไรประมาณนั้น คือเราอย่าผิดหวังครับถ้าเราผิดหวัง เราก็พยายามทำต่อไป นะในที่สุดมันก็จะกลายมาเป็น จุดเด่นในตัวเราได้นะครับเรียน อ่ะทีนี้หลังจากที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดเด่นแล้วทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดด้อย อ่ะสำหรับจุดด้อย ก็มีความหมายว่าข้อเสียที่แสดงออกให้ผู้อื่นเห็น และจุดด้อยนั้น ไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ แต่เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ คำว่าจุดด้อยก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนให้เข้ากับใครได้ประมาณนั้นก็เรียกว่าจุดด้อย นะแต่เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้เมื่อเรารู้ว่าเออเราไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้เราทำอย่างไรเราถึงจะเข้ากับเพื่อนได้ยกตัวอย่างเช่นเออเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าให้เราลดลงประมาณนั้นมันจะทำให้เราสามารถปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เข้ากับเพื่อนได้ อ่าทีนี้เรามาดูจุดด้อยข้อที่หนึ่ง ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีจุดด้อย นะที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดด้อยเราก็ต้อง อ่ารู้จักการปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ยอมแก้ไขถ้าเราไม่ยอมแก้ไขเราก็จะไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้ ข้อที่หนึ่งนะ ส่วนข้อที่สองครับผมลงผมแล้วกัน ส่วนข้อที่สองคือสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเราสามารถแก้ไขจุดด้อยได้ อ่าเราก็ต้องหาวิธีการว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้สามารถแก้ไขจุดด้อยเราได้ เรามีจุดด้อยอะไรขี้อายบางครั้งเราก็ต้องพยายามแก้ไขปรับปรุงว่าเฮ้ยเราอายเพราะอะไร เราหาในในส่วนที่เรารู้อ๋อ อายเพราะว่าเราฟันหลอเดี๋ยวสักหน่อยมันก็คงแก้ไขได้เดี๋ยวมันงอกขึ้นมาก็เป็นปกติได้อ่าอะไรประมาณนั้นก็คือหาจุดที่มันเป็นจุดด้อยแล้วเราก็จะแก้ไขจุดด้อยนั้นได้ เรามาดูข้อที่สามครับนักเรียนข้อที่สามนะลูกนะ อย่าไปวิตกกังวลจนเกินเหตุครับ บางทีโอ้ยเรามีจุดด้อยเรื่องนั้นเราไปวิตกกังวลจนเกินเหตุ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นจุดด้อยแต่เพื่อนเราอาจจะไม่คิดว่าเราเป็นจุดด้อยก็ได้ ฉะนั้นเราก็จะไปวิตกกังวลมากเกินไปเราก็พยายามทำตัวให้มันเป็น ปกติวิสัยให้มากที่สุดนะนักเรียนนะ อ่า และข้อที่สี่ครับผมวงกลมแล้วกันเนาะ อ่า มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและเห็นค่าของตัวเอง ให้เรามองตัวเราว่า เราก็มีค่าในตัวเราเหมือนกันไม่ใช่เราไม่มีค่านี่คือวิธีการ แก้ไขปรับปรุงอ่ะ ว่าถ้าเรามีจุดด้อยแล้วเราเราก็ต้องคิดว่าเราก็มีคุณค่าในตัวเราเช่นเดียวกันไม่ใช่คิดว่าโอ๊ยเราไม่มีค่าอะไรเลยอย่าไปคิดเด็กๆนะ นักเรียนอย่าไปคิดแบบนั้นนะลูกนะ ถ้าเราคิดแบบนั้นมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรมีปมด้อยไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็อาจจะท้อแท้ในชีวิตได้ฉะนั้นเราอย่าไปคิดในลักษณะแบบนั้น นะ พยายามเห็นคุณค่าของตัวเรา ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายลูก ไม่ท้อแท้หรือสิ้นหวัง เวลาเราเจอเราคิดว่าเรามี จุดด้อยหรือว่าปมด้อย เราอย่าท้อแท้หรือสิ้นหวัง เราต้องมีความพยายามครับ พยายามอะไรครับพยายามทำครับ นะ ทำให้มันดีที่สุดสักวันมันก็คงจะแก้ไขจุดด้อยได้หรือที่เขาบอกว่า เรามีจุดด้อยอะไร เราพยายามแก้ไข ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจำไว้นะเด็กๆนะ อ่าทีนี้ เรามาดูความภูมิใจในตนเองอ่า ในเมื่อเรารู้จุดเด่นจุดด้อยของเราแล้ว เราก็มาดู ความภูมิใจในตนเอง อ่าสำหรับความภูมิใจในตนเองนั้น มีความหมายว่า ความหมายเนาะพุทธจะขีดเส้นใต้เอาแล้วกันลูกอ่า นะเดี๋ยวพุทธขีดเส้นใต้เอาแล้วกันนะ นี่เราถึงตรงนี้ อ่าปื๊ดอ่าหัวข้อแรกเลย ความหมายของคำว่าความภาคภูมิใจในตนเองคือเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและเห็นคุณในตนเองโอ้ยขอโทษทีลูกเอ้ยครู พิมพ์ตกไปนิดนึง และเห็นคุณค่าในตัวเองลูก ตรงนี้นิดเดียวลูกโอ้ยพิมพ์ตกไปคุณค่าในตนเอง นะ อ่า และทีนี้ข้อที่สองก็คือเราพยายามสร้างความภูมิใจในตนเองนะ เราจะสร้างอย่างไรทีนี้เมื่อเราเห็นคุณค่าในตนเองแล้ว เราก็มาสร้างความภูมิใจในตัวเราว่าเราก็มีความภูมิใจในตัวเองเหมือนกันเราจะสร้างอย่างไร ก็คือหัวข้อนี้นะลูกนะอ่าพูดวงกลมแล้วกัน เราจะสร้างอย่างไรให้เกิดความภูมิใจข้อที่หนึ่งอ่าข้อหนึ่งเลยเนาะ สำรวจว่าตนเองนั้นต้องการอะไร เราต้องการอะไรอยากเป็นอะไรต้องการเป็นอะไรหรือต้องการอะไรในตัวเราข้อแรก ข้อที่สองคือ ลงมือทำครับลงมือทำในสิ่งที่ตนเองต้องการเราต้องการอะไร อย่างเช่นว่าอยากเรียนหนังสือเก่ง พยายาม อ่านหนังสือตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู ทำการบ้านส่ง อะไรประมาณนี้ทำทุกอย่างเพื่อที่ จะได้ สำเร็จตามที่เราต้องการ มาดูข้อที่สามครับ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเองให้เป็นนิสัย เนี่ย ถ้าเราอยากจะมีความภูมิใจในตนเองก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุด ทำจนเป็นนิสัย อ่า ทำบ่อยๆเป็นนิสัยจากนิสัยกลายเป็นสันดานสันดานไม่ใช่คำหยาบนะลูกคำว่าสันดานก็คือทำบ่อยๆจนเป็นสันดานนี่คือถ้าเป็นสันดานที่ดีทุกอย่างก็ดียกตัวอย่างเช่นเราขยันอ่านหนังสือจนบางคนบอกว่าโอ้โหคนนี้ตั้งใจอ่านหนังสือขยันมาก โอ้เขาทำบ่อยๆสันดานแบบนี้ใครก็ชอบครับทำแล้วเราได้ประโยชน์กับตัวเราครับอ่า ได้ประโยชน์กับตัวเราว่า โอ้เราตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลา ผลที่ได้มาคือเราสอบได้คะแนนสูงมากอาจจะได้ได้คะแนนสูงที่สุด นะในห้องเรียนอะไรแบบนี้ นี่แหละครับคือทำให้มันเป็นนิสัย นะ ข้อที่สี่ครับค้นหา อ่าครูวงกลมแล้วกันลูกค้นหาและทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบอะไรที่เราชอบเราพยายามทำทำทำ ยกตัวอย่างเช่นใครลายมือสวยพยายามพยายามเขียนลายมือก็จะสูงขึ้นตลอดเวลาหรือใครเล่นกีฬาเก่งพยายามพัฒนาแก้ไขตัวเองตลอดเวลาแล้วมันก็จะทำให้เราเล่นกีฬาเก่ง นะ ใครที่ร้องเพลงไพเราะก็พยายามร้องอยู่ตลอดเวลาพยายามหัดพยายามแก้ไขตัวเองแล้วเราก็จะมีสิ่งที่ดีๆติดตัวเราหรือว่ามีสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ในตัวเองเราอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ห้าอ่าอย่าลืมครับพยายามชักชวนเพื่อนทำในสิ่งที่แต่ละคนนั้นชื่นชอบ ใครชื่นชอบอะไรก็พยายามทำในสิ่งที่เราชื่นชอบในที่สุดเราก็จะได้มาในสิ่งที่เรา ชื่นชอบหรือว่าเป็นความภาคภูมิใจในตัวเราเอง อ่า นักเรียนเข้าใจไหมนะแล้วก็ตั้งใจนะลูก ข้อที่หกครับ ตั้งใจเรียนและนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับอ่าพยายามตั้งใจเรียนครับเพื่อที่เราจะได้นำความรู้ ไป แก้ไขให้ ใช้ในชีวิตประจำวันครับลูกให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับอ่า และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ อย่าลืมครับ อ่าปฏิบัติตัว เป็นเด็กดีนะ ปฏิบัติตัวเป็นเด็กดี คำว่าเป็นเด็กดีก็คือเป็นเด็กดีของ พ่อแม่เป็นเด็กดีของผู้ปกครองเป็นเด็กดีของคุณครูที่สอนหรือเป็นเด็กดีของทุกๆคน นั่นแหละครับมันจะติดตัวเราไปอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เรานั้นมีสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีสิ่งที่ตนเองนั้นภาคภูมิใจในตัวเองได้ตลอดเวลาเช่นกัน อ่าสุดท้ายนี้ครูก็อยากจะฝากนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับว่า อ่าหลังจากที่ได้เรียนมาแล้วว่าจุดเด่นจุดด้อยและ ความภูมิใจในตัวเองแล้วครูก็อยากจะฝาก การบ้านครับไปทำในหนังสือ ในหนังสือวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับหน้าสี่สิบห้าครับซึ่งครูไม่ได้เขียนไว้แต่ครูพูดตรงนี้เลยว่าหน้าสี่สิบห้าหน้าเดียวลูกเขียนไม่มากนะหน้าสี่สิบห้าก็หวังว่าสิ่งที่ครูได้พูดไปเกี่ยวกับ จุดเด่นจุดด้อยของ นักเรียนไปเมื่อสักครู่ก็หวังว่าเด็กๆคง ที่จะเข้าใจเนาะ ก็ ก่อนที่เราจะจบในเรื่องนี้ก็ฝากเรื่องเดิมครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับ นะก็ ก่อนจากกันก็ขอกล่าวคำว่า ขอจบ การพูดและการบรรยายจุดเด่นจุดด้อยและความภาคภูมิใจในตนเองไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับเด็กๆ